น้อยหรือนั่นพลัดคำเลยไปพี่เอ๋ย
พี่ขอบอกตามเชยไม่เคยจะหิวสักคราน
งั้น
เอ๊ะไงเกลอไม่ได้จะเจอกันนานอยู่เป็นสุขสำราญครอบครัวทางบ้านสบายดีเหรอ
โอ้ยเลิกกันแล้ว
อ้าว
ถึงแจวมาเตรแถวนี้แต่เกลอเอ๋ยโชคดีแม้พบเมื่อกี้นี่ยอดเลย
เอ๊ะใครกันเธอคงผ่องพรรณน่าดู
แต่รูปร่างโฉมตรูเธอคงเจ้าชู้เก่งจังเลย
นี่อยู่ที่ไหนรักกันเมื่อไรเกลอเอ่ย
แม่ยอดชู้คู่เชยรักกันมาเลยกว่าสามปีแล้วละ
ไหนไหน
โน่นไงเธอกำลังรีบมานั่นไงแล้วกันนะ
นี่ศรีสุดานะคนรักฉันนะสิ
ฮะ จริงหรือนั่น
ใช่แล้ว
เคยรู้จักกันหรือนี่
นี่และยอดชีวีคนนี้ที่หวังแต่งงาน
อ้าวงั้นตัวเธอผู้มั่นของเกลอฉันน่ะสิ
ชอบกันกว่าสามปีรักกันมานี่ตั้งนาน
อ๋อ
ถ้ายังไงขอเชิญไปด้วยแต่งงาน
อาจไม่พบอีกนานแล้วโอ้จะผ่านเป็นลม เบื่ออยู่ใต้ตามต่อก็แล้ว พบพอดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปที่หนใดผมนี่ใครจะติดตามครับ
แปลกจริงเออพบเธอไม่ต้องลวนลามอยากจะขอติดตามฉันไปที่แห่งใด
เห็นเธอเดินคนเดียวจะเปลี่ยวอุราหากซื้อข้าวของมาผมคิดว่าช่วยซื้อให้ไงนะครับ
อุ้ยอย่าเลยคุณผลบุญจะติดตามไป
โปรดอย่าคิดสิ่งใดผมตั้งใจช่วยจริง
งั้นคุณก็จงตามฉันมา
แหมโชคชะตาผมนี่ช่างดีจริง
ฉันหวังว่าคุณคงทำตามทุกสิ่ง
ผมขอบอกจริงๆผู้หญิงกับผมไม่ถูกกันน่ะ
ฉันตั้งใจคิดไว้จะไปซื้อของจะไปเที่ยวซื้อทองซื้อของรูปประพันธ์
ส่วนตัวผมขอรออยู่ข้างนอกนั้นเจ้าของร้านไม่ถูกกันเพราะเรื่องมันมีมากมาย
งั้นเร็วไวตั้งใจจะไปดูหนัง
แม้ออกจะเบื่อเสียจังเพราะเคยไปนั่งแล้วตาลายนะครับ
จะไปหาซื้อผ้ากันอีกมากมาย
เบียดคนร้อนแทบตายขออย่ากลายไปดู
ฉันจะดูรองเท้าสักคู่ดีไหม
เชื่อพี่เถอะขวัญใจไม่มีสไตล์แปลกหรูเลย
ถ้าอย่างนั้นหากันที่อื่นลองดู
อย่าเล่นนะโฉมตรูขออย่าดูอีกเลย
เออ งั้นคุณคงจะหิว รือยัง
อ๋อยัง
อ้าว
ความหิวช่างเมินเฉย
น้อยหรือนั่นพลัดคำเลยไปที่เอ่ย
พี่ขอบอกตามเชยไม่เคยจะหิวสักคราน
งั้นคุณจงรอคอยอยู่ที่ตรงนี้หากว่าข้าวของมีขอจงช่วยทีเถิดนะ
อย่าไปนานแสนนานจนเบื่อระอา
อีกประเดี๋ยวก็กลับมา
จ้าขวัญตาเชิญสิจ๊ะเร็วๆนะจ๊ะ
จ้า
เอ๊ะไงเกลอไม่ได้จะเจอกันนานอยู่เป็นสุขสำราญครอบครัวทางบ้านสบายดีเหรอ
โอ้ยเลิกกันแล้ว
อ้าว
ถึงแจวมาเตรแถวนี้แต่เกลอเอ๋ยโชคดีแม้พบเมื่อกี้นี่ยอดเลย
เอ๊ะใครกันเธอคงผ่องพรรณน่าดู
แต่รูปร่างโฉมตรูเธอคงเจ้าชู้เก่งจังเลย
นี่อยู่ที่ไหนรักกันเมื่อไรเกลอเอ่ย
แม่ยอดชู้คู่เชยรักกันมาเลยกว่าสามปีแล้วละ
ไหนไหน
โน่นไงเธอกำลังรีบมานั่นไงแล้วกันนะ
นี่สีสุดานะคนรักฉันนะสิ
ฮะ จริงหรือนั่นเคยรู้จักกันหรือนี่
ใช่แล้ว นี่และยอดชีวีคนนี้ที่หวังแต่งงาน
อ้าวงั้นตัวเธอคู่มั่นของเกลอฉันน่ะสิ
ชอบกันกว่าสามปีรักกันมานี่ตั้งนาน
โอ้
ถ้ายังไงขอเชิญไปช่วยแต่งงาน
อาจไม่พบอีกนานแล้วโอ้จะผ่านเป็นลม เบื่ออยู่ใต้ตามต่อก็แล้ว พบพอดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปที่หนใดผมนี่ใครจะติดตามครับ
แปลกจริงเออพบเธอไม่ต้องลวนลามอยากจะขอติดตามฉันไปที่แห่งใด
เห็นเธอเดินคนเดียวจะเปลี่ยวอุราหากซื้อข้าวของมาผมคิดว่าช่วยถือให้ไงนะครับ
อุ้ยอย่าเลยคุณคนบุญจะติดตามไป
โปรดอย่าคิดสิ่งใดผมตั้งใจช่วยจริง
งั้นคุณก็จงตามฉันมา
แหมโชคชะตาผมนี่ช่างดีจริง
ฉันหวังว่าคุณคงทำตามทุกสิ่ง
ผมขอบอกจริงๆผู้หญิงกับผมมันถูกกันน่ะ
ฉันตั้งใจคิดไว้จะไปซื้อของจะไปเที่ยวซื้อทองซื้อทองรูปประพันธ์
ส่วนตัวผมขอรออยู่ข้างนอกนั้นเจ้าของร้านไม่ถูกกันเพราะเรื่องมันมีมากมาย
งั้นเร็วไวตั้งใจจะไปดูหนัง
แม้ออกจะเบื่อเสียจังเพราะเคยไปนั่งแล้วตาลายนะครับ
จะไปหาซื้อผ้ากันอีกมากมาย
เบียดคนร้อนแทบตายขออยากรายไปดู
ฉันจะดูรองเท้าสักคู่ดีไหม
เชื่อพี่เถอะขวัญใจไม่มีสไตล์แปลกหรูเลย
ถ้าอย่างนั้ หากันที่อื่นลองดู
อย่าเล่นนะโฉมตรูขออย่าดูอีกเลย
เออ งั้นคุณคงจะหิวหรือยัง
อ๋อยัง
อ้าว
ความหิวช่างเมินเฉย
น้อยหรือนั่นพลัดพลั้งไปไปที่เอ่ย
พี่ขอบอกตามเชยไม่เคยจะหิวสักราน
งั้นคุณจงรอคอยอยู่ที่ตรงนี้หากว่าข้าวของมีขอจงช่วยทีเถิดนะ
อย่าไปนานแสนนานจนเบื่อระอา
อีกประเดี๋ยวก็กลับมา
จ้าขวัญตาเชิญสิจ้าเร็วๆนะจ้า
เอ๊ะไงเกลอไม่ได้จะเจอกันนานอยู่เป็นสุขสำราญครอบครัวทางบ้านสบายดีเหรอ
โอ้ยเลิกกันแล้วถึงแจวมาเตรแถวนี้แต่เกลอเอ้ยโชคดีแม้พบเมื่อกี้นี่ยอดเลย
เอ๊ะใครกันเธอคงผ่องพรรณน่าดู
แต่รูปร่างโฉมตรูเธอคงเจ้าชู้เก่งจังเลย
นี่อยู่ที่ไหนรักกันเมื่อไรเกลอเอ่ย
แม่ยอชู้คู่เชยรักกันมาเลยกว่าสามปีแล้วละ โน่นไงเธอกำลังรีบมานั่นไงแล้วกันนะ
นี่สีสุดานะคนรักฉันนะสิ
ฮะ จริงหรือนั่นเคยรู้จักกันหรือนี่
ใช่แล้ว นี่และยอดชีวีคนนี้ที่หวังแต่งงาน
อ้าวงั้นตัวเธอผู้มั่นของเกลอฉันน่ะสิ
ชอบกันกว่าสามปีรักกันมานี่ตั้งนาน ถ้ายังไง